สวัสดีค่ะ ทำปลาหมึกผัดหอมใหญ่ใส่พริกสดค่ะ ใช้ปลาหมึกคางคกสดๆ ตัวไม่ใหญ่ค่ะ ในคลิปนี้นอกจากจะทำอาหารแล้ว มีเรื่องราวเกี่ยวกับปลาหมึก และวิธีทำปลาหมึกให้ดูด้วยนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักปลาหมึกคางคกกันก่อนค่ะ หมึกคางคกหรือหมึกกระดอง เป็นสัตว์ทะเลมีลักษณะเด่นคือ มีหัวที่พัฒนาเต็มที่ ตาโต ปากมีขากรรไกรคล้ายจะงอยปาก มีครีบที่ลำตัว แขน8แขน และหนวดอีก2เส้นรอบปากค่ะ เรามาดูแม่ทำหมึกคางคก หรือหมึกกระดองกันค่ะ ปลาหมึกที่ซื้อมาสดมากค่ะ ใช้มีดผ่าตามยาวของลำตัว เอาเครื่องในออก โดยดึงส่วนหัวและหนวดออกมาจากตัวหมึก พร้อมกับดึงเครื่องในที่ติดมาออกไปให้หมดค่ะ สีหมึกซึ่งอยู่ติดกับส่วนหัวและหนวดก็ติดออกมาด้วยค่ะ เวลาดึงต้องระวังอย่าให้ดีแตกค่ะ ดึงกระดองออกมาค่ะ นี่คือกระดองปลาหมึกเป็นแผ่นสีขาวค่ะ นี่คือตาปลาหมึกจะเอาออกด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนปากหมึกมีลักษณะเป็นจะงอยแข็งๆอยู่ตรงกลางระหว่างหนวด ต้องเอาออกด้วยค่ะ ใช้มีดกรีดแล้วเอาออกมาค่ะ เอาออกมาแล้วค่ะ แม่ได้เอาส่วนที่กินไม่ได้ของปลาหมึกออกหมดแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้ว1ตัวค่ะ เรามารู้จักปากและฟันของปลาหมึกคางคกกันค่ะ นี่คือจะงอยแข็งๆที่อยู่ตรงกลางระหว่างหนวด บางคนเรียกว่าฟันปลาหมึกค่ะ ซึ่งฟันปลาหมึกไม่ได้เป็นฟันเหมือนกับสัตว์มีกระดูกสันหลัง แต่เป็นอวัยวะที่เรียกว่าปาก หรือจะงอยปาก โครงสร้างของอวัยวะที่เรียกว่าฟันปลาหมึก ประกอบด้วย2ส่วนคือ จะงอยปาก เป็นส่วนที่แข็งและมีลักษณะคล้ายปากนกแก้ว มีทั้งจะงอยปากด้านบนและด้านล่าง ใช้สำหรับฉีกและบดอาหารค่ะ และมีเรดูล่า เป็นอวัยวะคล้ายลิ้น ที่มีลักษณะเป็นแถบเล็กๆ ที่เรียงรายไปด้วยฟันขนาดเล็กจำนวนหลายร้อยซี่ เรดูล่าจะทำงานร่วมกับจะงอยปากเพื่อขูดหรือดึงอาหารเข้าสู่ปากค่ะ มาดูไข่ปลาหมึกคางคกกันค่ะ หมึกคางคกตัวนี้มีไข่ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็มีไข่ค่ะ มีไข่หลายตัวเลยค่ะ ตัดไข่หมึกแยกไว้ต่างหากค่ะ นี่คือไข่ปลาหมึกคางคกค่ะ แม่ทำปลาหมึกคางคกเสร็จแล้วนะคะ ใส่กะละมังอลูมิเนียมค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ ปลาหมึกสดมากไม่ค่อยมีกลิ่นคาวค่ะ ล้างแค่น้ำเปล่าก็พอค่ะ แต่ต้องล้างหลายครั้งค่ะ ถ้าปลาหมึกไม่สดและมีกลิ่นคาว เคล็ดลับในการล้างปลาหมึกคือ ใช้เกลือเม็ดใหญ่คลุกเคล้าเบาๆ ประมาณ 5 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด จะช่วยลดกลิ่นคาวได้ค่ะ แม่ล้างปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นยาวๆ ตามแนวขวางของตัวปลาหมึกค่ะ เมื่อถูกความร้อน ปลาหมึกจะได้ม้วนสวยค่ะ หั่นใส่กะละมังเคลือบไว้ค่ะ เตรียมปลาหมึกคางคกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นกันต่อค่ะ มาเตรียมหอมใหญ่กันค่ะ นำหอมใหญ่มาปอกเปลือก ล้างแล้วหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ โดยใช้มีดทำครัวคมๆมาหั่นนะคะ การใช้มีดคมๆจะช่วยให้หั่นง่ายขึ้น และลดการทำลายเซลล์ของหอมใหญ่ ซึ่งจะช่วยลดปริมาณสารระเหยที่ทำให้แสบตาได้ค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วแยกกลีบหอมใหญ่ออกจากกันค่ะ ส่วนพริกก็นำมาล้างแล้วหั่นเฉลียงค่ะ โดยเลือกพริกเม็ดสดๆและสีแดงๆหน่อยค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มสีสันและรสชาติค่ะ กระเทียมนำมาปอกเปลือกล้างแล้วนำมาทุบหั่นและสับเตรียมไว้ค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลงมือผัดปลาหมึกกันเลยค่ะ วิธีทำปลาหมึกผัดหอมใหญ่ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพืชลงไป พอร้อนใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอม ใส่ปลาหมึกลงไปผัดค่ะ ผัดด้วยไฟแรงค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว ผัดให้เข้ากันค่ะ สีสวยขึ้นแล้วค่ะ
ใส่เกลือ
ตามด้วยเกลือป่น และน้ำตาลทรายค่ะ ผัดต่อไปค่ะ เคล็ดลับในการผัดปลาหมึก ใช้ไฟแรงในการผัด และผัดเพียงระยะเวลาสั้นๆ เพราะถ้าผัดนานเกินไป ปลาหมึกจะเหนียวและแข็งค่ะ ใช้ช้อนตักชิมรสชาติดูค่ะ จากนั้นใส่หอมใหญ่และพริกสดลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ถ้าน้ำแห้งเกินไป เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะปลาหมึกจะคายน้ำออกมาในระหว่างที่ผัดด้วยค่ะ การเติมน้ำมากเกินไปจะทำให้รสชาติเจือจาง และเนื้อหมึกเหนียวขึ้นได้ค่ะ เมื่อผัดเข้ากันดีและสุกแล้ว ก็ตักใส่จานค่ะ ครั้งนี้ทำผิดขั้นตอนไปนิด ไว้ค่อยปรับปรุงในครั้งหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกผัดหอมใหญ่ใส่พริกสด หอมหอมน่าทานมาก อร่อยมากด้วยค่ะ ใครชอบเมนูนี้ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ